นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยภายหลังเข้าร่วมประชุมหารือกับหน่วยงานภายในกระทรวงการคลังว่า ได้พูดคุยถึงภาพรวมเศรษฐกิจไทย มาตรการสนับสนุนด้านการท่องเที่ยว มาตรการภาษีระยะยาว และการแก้ไขปัญหาหนี้สินทั้งระบบแบ่งเป็นสองส่วน คือ หนี้นอกระบบกับหนี้ในระบบซึ่งวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ จะมีการแถลงการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นทางการแบบบูรณาการของหนี้นอกระบบ ส่วนวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ จะมีการแถลงการแก้ไขปัญหาหนี้ในระบบทั้งหมด จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเต็มที่ ส่วนกรณีที่ผลสำรวจของนิด้าโพลพบว่าประชาชนไม่เห็นด้วยในเรื่องของโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ก็เป็นการสะท้อนความคิดเห็นซึ่งได้ชี้แจงถึงรายละเอียดและความชัดเจนไปแล้ว และจะเห็นได้ว่า จี ดี พี ไทยไตรมาส สาม เติบโตเพียงร้อยละ หนึ่งจุดห้า
ก็เป็นการสะท้อนความคิดเห็นนะผมว่าเรามีการแถลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เรื่องก็อยู่ในมือของทางกฤษฎีกาแล้ววันนี้ตัวเลขทางเศรษฐกิจออกมาว่าเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคู่แข่งของเราประเทศเพื่อนบ้านต่ำสุดก็คือ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ มาเลเซีย นะครับประเทศอินโดเวียดนามคู่แข่งสำคัญที่จะแย่งแหล่งทุนของเรามาเนี่ยก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่านั้นนะครับมากกว่า สองถึงสาม เท่า สามเท่าโดยบางประเทศนะครับมันก็เป็นเรื่องของการตีความนะครับว่าวิกฤตจำเป็นหรือเปล่า ครับผมเห็นวิกฤตแล้วผมเห็นว่าจำเป็น รัฐบาลนี้ก็เห็นเป็นยังว่าเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับ
ดังนั้นนายกรัฐมนตรีจึงมองว่าเป็นเรื่องจำเป็นและเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องเดินหน้าโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตต่อไป รินรดา สุคนวิมลมาน รายงาน